สวัสดีครับ ผม เจ CBL หรือว่าครูปืนดีนะครับ วันนี้ ก็อาจจะมาแปลกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรดี อ่าเศรษฐกิจนิดหน่อย แต่ไม่ใช่จะมาวิเคราะห์นะครับ คือ ถ้าเราตอนเราเด็กหรือว่าหลายๆคนอาจจะอยากมีความฝันว่าเฮ้ยเราอยากทำงานแบบวันหนึ่งเนี่ยเราเราไม่อยากทำงานเยอะว่ะ มันเหนื่อย มันต้องเข้ากับสังคม มันต้องเข้ากับอะไรเยอะแยะ มันเหนื่อย เพราะฉะนั้นอยากทำงานแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็ได้เงินมาเยอะๆ ได้เงินมาแบบกำไรแบบไม่ขาดทุน หรือว่าเราอยากจะแบบให้เงินเราไป ให้เอาเงินไป เอาเงินไปทำงานต่อ ก็คือมี เอ ไอ มาทำแทนเราอ่ะ คุณอยากลงทุนใช่ไหมครับ ถ้าอยากลงทุนฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็คือตอนนี้มันมี เอ ไอ อยู่ เอ ไอ หนึ่งนะครับ เอ ไอ เนี้ยมัน จะช่วยแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรดี มันจะช่วยทำงานแทนเรา มันจะช่วยวิเคราะห์การตลาดว่า ตอนนี้การตลาดกำลังขึ้นกำลังลงเป็นยังไง อันนี้มันทำงานแทนเรา แล้วก็มันคำนวณเงินให้เราเข้าเราทุกๆวัน แทนที่ถ้าเราจะไปเล่นหุ้น เราจะไปเล่นบิตคอยน์เนี่ย เราต้องนั่งหน้าจอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าเออถ้าหุ้นตัวนี้ขึ้นเราต้องรีบขาย หุ้นตัวนี้ลง เราเราก็ต้องรีบซื้อประมาณนั้นใช่ไหมครับ แต่ไอ้พวก เอ ไอ ตัวเนี้ยมันจะทำงานแทนเราตรงนี้หมด แล้วก็คำนวณรายได้ เข้าเราให้หมดรายคำคำคำนวณรายได้เข้าเข้าไปในตัวเรานะครับ แล้วก็ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยข้อดีมันก็คือ มันเราเข้าไปสมัคร ไม่เสียเงินสักบาทสมัครฟรีนะครับ พอสมัครฟรีแล้วทีนี้ก็ มันก็ จะได้เงินทุกๆวัน วันละเท่าไหร่เท่าไหร่นั้น เราก็รายละเอียดก็ลง รายละเอียดก็ไปดูได้ใต้คลิปนี้ได้ แล้วก็หรือว่าไปสอบถามที่ได้เว็บไซต์ของเขาชื่อว่าออสันนะครับ แล้วก็แล้วก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดอะไรไปถามได้ตรงนั้นนะครับ ก็คือแล้วมันมีรายละเอียดอื่นๆอีก ถ้าเราอยากได้อยากอยากทำกำไรได้มากกว่านั้น ก็ไปดูรายละเอียดได้ตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะนะครับ ซึ่ง คุณอยากได้เดือนละล้าน เดือนละแสนก็อยู่ที่คุณ คุณลองเข้าไปสอบถามไอ เว็บไซต์นี้เป็นของนอกนะครับ แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่กำลังมาแรงหลายๆคนก็เล่นกันนะครับ ซึ่งก็ลองไปถ้ายังไงการลงทุนมันมีความเสี่ยงแล้ว แต่ถ้าเราไม่ยอมเสี่ยงชีวิตของเราก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีการพัฒนาไป เราอยากอยู่จุดเดิมทุกๆปีไหมครับ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เราก็อยากให้ลูกหลานเราสบาย ด้วยความที่ว่าเราเกิดมาจนอยู่แล้ว เราอยากตายไปในแบบในรูปแบบที่เรายังจนอยู่หรอครับ เพราะฉะนั้นก็ ทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ถ้าชอบให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ